สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมฮะเข้ามาแก้ปัญหาให้กับปั๊มตัวเดิมนะครับ submerse อ่าเสีย ก็เพื่อนสมาชิกก็ ทำการเปลี่ยนปั๊มด้วยตนเองนะครับ แต่ตอนต่อสายคืน สลับสายผิดนะครับ พอสลับสายผิด ปั๊มไม่สามารถใช้งานได้นะครับ ขึ้นแจ้งโค้ดว่า SP ศูนย์ นะครับ ต่อสายผิดเฟส นะครับ ถ้าเราไม่มั่นใจเราต้องมี มัลติมิเตอร์นะครับ ไปวัดค่าก่อนนะครับ เพื่อให้รู้ว่า เส้นไหนเป็น Run Start Common นะครับ แล้วเราต้องต่อให้ถูก เราก็ทำการไขว้สาย ลองทดสอบนะครับ แล้วก็วัดค่าดู นะอันนี้ตอนนี้กำลัง test อยู่ ไป ห้าสิบเฮิร์ตซ์แล้ว คือใช้งานได้แล้วนะ กลับมาปกติแล้ว ไฟมาจากแผงนะ สามร้อย ยี่สิบเก้า โวลต์ กินกระแสอยู่ เจ็ดจุดแปด เจ็ดจุดเก้า แอมป์นะครับ ก็แสดงว่าปั๊มทำงานเต็ม เต็มประสิทธิภาพ เดี๋ยวเราไปดูน้ำกันนะครับว่า ไหลเข้าปกติหรือเปล่า ตรงจุดนั้นก็คือที่เราส่งน้ำขึ้นไปนะครับ แต่ว่าตรงตัวแหล่งน้ำ ก็ลงลึกลงไปอีกนะครับ ถังที่เรามารองรับน้ำนะเป็นถังสแตนเลส นะเป็นของโครงการ จะเป็นพื้นที่อยู่บนภูเขานะฮะ น้ำไหลเข้าถังแล้วนะฮะ อันนี้ก็ แก้ปัญหา ในเรื่องของการต่อสายสลับเฟสให้กับทาง เพื่อนสมาชิกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือปั๊มสามารถกลับมาทำงานแล้วก็ส่งน้ำ ขึ้นที่สูงได้นะครับ เพราะว่าพื้นที่ของอำเภอนาแห้วส่วนใหญ่แล้ว แหล่งน้ำกับพื้นที่การเกษตรของเกษตรกรจะมีความสูงชันนะครับ คงจะเป็นแนวทางให้กับเพื่อนสมาชิกไม่มากก็น้อยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ